ไปแล้ว
บอกแล้วว่า
กูว่านะเหยียบแสนกูบอกแล้ว
โคตรเบา
จริงเหรอ
หกโลครับ
ซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะ
บอก อ๋อปั่นจักรยานท่าปั่นท่าปั่นสวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior เจ อาร์ นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดิตอนนี้เปลี่ยนเป็น Junior Official แล้วนะครับยังไม่ชินสักทีหนึ่งนี่ทำไมเนี่ยนี่ฝนตกหรือเปล่า
ร้อน
วันนี้ครับผมผมอยู่ที่ The Circle นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะต้องเสียเงินเกือบครึ่งแสนเกินเกินครึ่งแสนด้วยเกือบจะ
โอ้ my
เจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นก้อนใหญ่มากสำหรับผมนะครับสิ่งที่เราจะซื้อในวันนี้ก็คือจักรยานครับจักรยานคันละเกือบแสนบาทคือหลังๆนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยตาม
อืม
Instagram ผมเนี่ยก็มีที่ว่าผมไปปั่นจักรยานที่สนามอะไรนะที่แถวๆสุวรรณภูมิอ่ะ
เจริญสุขมงคลจิต
เออสนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับผมแถวสุวรรณภูมิผมเคยซื้อจักรยานราคาประมาณ แปดพัน บาทนะครับเอามาปั่นเล่นๆคิดว่าจะปั่นเล่นๆกลายเป็นว่ามันเวลาเราปั่นอะรอบเราอะเท่าคนอื่นนะแต่คนอื่นอะพุ่งไปนู่นเลยก็เลยแบบเกิดปัญหาที่ว่าเหนื่อยเกินหงุดหงิดเลยไปลองเช่าจักรยานที่เขามีให้เช่าที่ไบเลนนะครับไปเช่ามาแล้วปรากฏว่าโคตรโกงเป็นจักรยานที่โกงมากๆเป็นไฮบริดนะครับราคาก็ประมาณ
อืม
ห้าหกหมื่นนั่นแหละพอหลังจากนั้นก็กลับมานั่งตกผลึกกับตัวเองว่าเฮ้ยอยากได้จักรยานเอาไว้ปั่นออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยมันเป็นการ cardio ที่ดีมากๆใช่
จริงจริงจริงและที่สำคัญคือจักรยานเนี่ยเช่าครั้งละเก้าร้อยบาทเราไปสิบครั้งก็เก้าพันบาทแล้วอ่ะ
พัน คิดซะว่าถ้าตีเป็นรายปีอ่ะมันก็คุ้มที่เราจะยอมเสีย่ก้อนหนึ่งนะครับผม
ใช ใช่ค่ะ
ไปปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายพี่เชานะครับเขาเป็นคนแบบว่าดิวแล้วก็ดูหาข้อมูลมาให้เป็นจักรยานมือสองนะครับเราไม่ได้ซื้อจักรยานมือหนึ่งซึ่งมือหนึ่งที่ผมจะซื้อตัวที่วันนี้ผมนัดมาดูอ่ะมันตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้แล้วก็มันมีข้อดียังไงนะครับผม
มันคุ้มกว่า อันอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเราก็ถือว่าเป็นมือใหม่ทางด้านนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบเอ้ยเพิ่งที่จะเริ่มเข้าสู่วงการจักรยานกันครั้งแรกสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะเอ้ยอีอะอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะมาแนะนำกันได้
ใช่ครับผม ใช่ ผมซื้อนะแต่ว่าหนูนาเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าจะเอาดีไหม
กำลังจะตามตามไป
วิแมว
เฮ้ยแมว
ขี้กลัวขี้กลัวเฮ้ย
เฮ้ยนางร้องตอบ
นางร้องตอบว่ะเร็วเล่นกับแมวหน่อย
อย่าพุ่งเข้าไปค่อยๆเขาตกใจ
เออเรียบร้อยเลย
จากเมื่อก่อนเป็นสาวบางบัวทองนะคะตอนนี้เป็นสาวกรุงเทพหน่อยนึง
อ่า ก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากกลายเป็นว่าตอนนี้โอ้โห
สวยมากเจริญมาก
สวย <laughs> อยากย้ายมาอยู่แถวนี้เลยรู้งี้นะไม่กินข้าวจากที่บ้านมากินที่นี่ดีกว่าของกินเยอะเลยเรารอเจอพี่เชานะครับผมเดี๋ยวไปเดินเล่นเดี๋ยวพาไปดูร้านเล็กๆน้อยๆที่นี่ว่าเออมันสวยงามยังไง
เออดูดิ
คิดยังไงกับการซื้อจักรยานคันละ เจ็ดหมื่น บาท
เมื่อก่อนคือไม่เข้าใจเลยอะทำไมอะจักรยานทำไมถึงจะต้องแบบแพงขนาดนั้นน่ะห้าพันก็ขี่ได้แล้วป้าจักรยานอะไรก็เหมือนกันป่ะเราก็เลยเอาจักรยานประมาณสี่ห้าพันป่ะ
เกือบ แปดพัน บาท
เกือบแปดพันไปปั่นที่สนามลู่สุวรรณภูมิมันกลายเป็นว่าปั่นแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยมากๆอะยี่สิบสามกิโลใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงครึ่งอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาปั่นได้แบบชิลจังเลยวะเขาดูออกกำลังกายกันสนุกสนานเราก็เลยลงไปเช่าพอเช่าปุ๊บกลายเป็นว่ายี่สิบสามกิโลเราปั่นไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นลดลงมาครึ่งชั่วโมงทั้งๆที่ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราแวะถ่ายรูปแล้วแวะต่อนยอนแล้วกินน้ำแวะอะไรแวะพักเรียบร้อยแล้วยังใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพมันก็สำคัญนะเรื่องคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราควรใช้จักรยานที่มันเหมาะสมกับสถานที่จักรยานแม่บ้านที่เราใช้ก็เหมาะสมกับแบบเอ้ยปั่นสนุกสนานไปเที่ยวชิลๆแต่สนามสนามลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องใช้จักรยานที่มันเหมาะสมกับการปั่นบนลู่
ใช่ กรุงกรุงกรุง สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ชาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ดีครับ ครับผม แนะนำใครดีอะเป็นคนป้ายยาครับผม
<laughs>
สายป้ายยาและสายรับผิดชอบฮะหาของให้ด้วย
พี่เชาและ
ของ
สวัสดีครับ
เต้ครับสวัสดีครับพี่ชายพี่ชาวครับ
พี่เต้ครับสวัสดีครับ
นี่คือ
แนะนำหน่อย
ที่ผมหาให้คุณนะ โอเคแหละ ตาม budget ต่างๆเกินหน่อย
คืออะไร
เกิน budget คุณหน่อย
มันคือ
มันคืออะไรคะ
<chuckles>
Specialized Allez Sprint ครับ
นาเลสปินเป็นตัวท็อปของอลู
ตัวท็อป
อืม
Specialized ครับ
อลูในตำนานเลยอลูในตำนานคือว่าถ้าเช็ครีวิวเนี่ยมีแต่คนอวยทั้งนั้นเลย ตัวนี้เขาบอกว่าดีกว่าคาร์บอนหลาย ๆ ตัวครับ
ของดีๆให้คุณก็ต้องประมาณนี้แหละ
อันนี้พี่เป็นเจ้าของใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่เจ้าของ ลดอีกได้ไหมคะ
ลดอีกได้ไหมครับ <laughs> อุ้ยเบามากเลยอ่ะ
เลย ใช่
เจ็ดโลเท่านั้นแหละ
ประมาณกี่โลนะคะ
เจ็ดกิโลต้น
ลอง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 คอมก่อน
ลองเข้าไปดูก่อนดิลองเข้าไปดูก่อน
ๆ ไปแล้ว
อ๋อเยอะอยู่เยอะอยู่นะ
โหแต่เบามากเลยชอบชอบชอบ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปที่ร้านต่อ เดี๋ยวคุณปั่นไปแล้วเดี๋ยวให้หนูนาขับ
ได้ครับ
ได้เดี๋ยวเราขับรถแล้วเดี๋ยวคุณปั่นจากราชพฤกษ์
รถตามไป
เดี๋ยว
พัฒนาการปั่นจากราชพฤกษ์พัฒนาการ
เดี๋ยว
<laughs>
แล้ว
ทีเดียวจบ
ขอบคุณพี่เชาเลยอะ
<laughs>
พูดออกมานี่คือ อันนี้ไม่ต้องไปปั่นที่อื่นแล้วแหกเลยอะ
ไม่ต้องเลยวันเดียววันนี้หนึ่งทริป
นี่
พี่เชานะคะผู้ซึ่งเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตั้งแต่ของขวัญให้พี่จูจนถึงรถมอจักรยาน
จริงเป็น เป็นผู้ช่วยทั้งหนูนาแล้วก็จูเนียร์
ใช่
ปลายาทุกสิ่ง
จริง
จัดการหมด ปลาปลาเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวไปเคลียร์ราคาแล้วก็พาไปที่ร้านไปช่วยปรับแต่งปรับให้มันเข้ากับร่างกายของจูเนียร์หน่อย
โอเคได้
ก็คือสรุปจบกันที่ราคา
หกห้า
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับผมปกติถ้าคันนี้ถ้าเขาขายมือหนึ่งราคาเท่าไหร่
ห้าพันโอเคครับ โอ้ยถึงแสนนะ
ครับ
อันนี้เซ็ตเกียร์เนี่ยมันตัวท็อปสุดของ Shimano แล้วครับ
อันไหนคะอันไหน
ตัวนี้ตัวนี้
นี่ตัวตัวนี้ครับนี่ครับตัว shifter แล้วก็ตัวตีนผีมันเลยเบาขนาดนี้ไงไม่งั้นมันไม่เบาขนาดนี้ครับ
อืม ร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อน
เนี่ยคุณคุณไม่ร้อนหรอกเหรอ
เบากว่าล้อผมอีกที
โอ้เบา
ไม่ร้อนเลยฮะ
ไม่ร้อนธรรมดา อากาศดีอะ
หลังเนี่ยหลังหลัง
<laughs>
หันหลังมาหน่อยดิ
ฮะ มาทำไมอ่ะ ยกยกหัวดิยกหัวดิ
เนี่ยไปหมดแล้วอะ
นี่เราเราทุ่มเทเพื่อ
โอนเงินให้เขาเนี่ยกับจักรยานเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอะเนี่ยเธอดูหัวหัวโคตรเหี้ย เอาใหม่เอ่อทุ่มเทมากนะครับอากาศคือแบบ feel like ห้าสิบองศาโคตรร้อนปั่นกลางแดดด้วยตอนปั่นคิดในใจเลยทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมวะ เออซื้อครัวซองก่อนแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปแถวพัฒนาการเพื่อจะเอาจักรยานเราที่ซื้อเนี่ยไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นหน่อยนะครับผมไปดูกัน
Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows.
นี่ร้านชื่อว่าอะไรนะ
Sport for Life เป็นร้านขายจักรยานนี่แหละ แล้วก็เป็นตัวแทนขายนี่ด้วย Specialized
ที่ผมเอามานะ
ใช่
สายภูเขาคนชอบปั่นภูเขา
ใช่พวก ใช่ยี่ห้อ Specialized ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละของจูเนียร์แหละ
สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่บาท
สามหมื่นใช่ครับ
ซื้อไปแหละซื้อไหม
ตังค์ไม่มีตังค์แล้วหกหมื่นห้ากูยังเครียดเลย
นี่ไซส์เราเลยไซส์สี่สิบเก้า
ไซส์เราเลยพี่จู
ไซส์เราเลยใช้ไซส์เราเลยครับตัวนี้
เหมาะกับคุณนะอย่างนี้
ฮะ
หล่อมากเลย
ไหนๆก็ ไหนๆก็มาสาย Specialized แล้วไง
ครับใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปปั่นกันสักคลิปหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยๆป้ายกันไปนะครับ
โลดูดิหกโล
โคตรเบา
หกโลครับเบาที่สุดในโลก
จริงเหรอ
โคตรเบาสี่แสนห้า ราคาไม่น่ารักเลย
สิบเท่าเท่านั้นเอง
สปอนเซอร์เข้าได้
<laughs> เออ
อย่างนี้เวลาเราใส่นี่เราไม่ต้องใส่เสื้อข้างในเลยครับ
ไปอย่างนี้
ใส่อย่างนี้เลยปั่น
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไปอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็น
ได้เลยมั่นใจ
เดี๋ยวคุณโดน
นี่มันไม่ใช่ชุดนักมวยปั้มเหรอครับเนี่ย
ทุกคนต้องอยากเห็นพี่ชาวใส่ชุดนี้แน่นอน
มีอยู่ในรถเนี่ย
ใส่ใส่
ใส่โชว์หน่อยค่ะจะได้เอาไปแปะให้คนดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมีเสื้อคลุมด้วย
ตอนนี้เลย
มันก็จะใส่เสื้อครอบ
อ๋อมีเสื้อด้วย
แล้วมีเสื้อจักรยานยัง
มีซื้อไปตัวเดียวครับ
เอาเหรอ
แล้วกางเกงอ่ะ
ซื้อไปแค่ตัวเดียวแนะนำหน่อยต้องซื้อ bodysuit แบบนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า bib บี ไอบี
บิ๊บ
อ่ะ bib
บิ๊บผมไม่มีตอนนี้นะไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีรองเท้า
เท้าคุณอ่ะ
โอ้ย ทำทำไมไม่จบว่ะ
เดี๋ยวดูให้
ตอนแรกก็นึกว่าแค่หกหมื่นห้ากูว่าเนี่ยเหยียบแสนกูบอกเลย
บอกแล้วว่า บอกแล้วว่ามันงอกเรื่อยๆ แต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้มันซื้อทีเดียว อันเนี้ยไม่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เหลือตัวละพันตัวละพัน
อ๋อเหรอเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้ดีจังเราตัวใหญ่มันตัวเล็ก
อุ้ยลดราคาลดราคาลดราคา
จริงๆแนะนำหนูนา น่าจะเหมาะกับขี่ไฮบริดคือผู้หญิงถ้าเกิดไม่ได้จริงจังขนาดนั้นไม่ซีเรียสอะขี่ไฮบริดมันขี่สบาย
มันขี่สบายเพียงแต่ว่า
องศาหรืออะไรอะมันไม่ไม่แบบไม่
ถ้า
ไม่ต้องคูตัว
ขุดคูอย่างนี้
แต่ถ้าจะไปขี่ด้วยกันน่ะจะตามเขาไม่ทันเราจะเหนื่อยกว่าเขาหลายเท่า
ไม่เป็นไรสั่งให้ตามทันได้ ก็หันไปสั่งจูช้าหน่อย
รอนิดนึงอ๋อ
ใช่
อ่า
อย่าไปอย่างเงี้ย
ช้าหน่อย
ไม่เคยทำไม่ต้องพูด
พี่เชาหนูจะพูดนะ
<laughs> ไม่ต้องพูด เข้าใจไหม
ต้องบอกว่าหนูจะไม่มีการสั่งว่าเฮ้ยช้าหน่อยจะบอกว่าเออก็แล้วแต่ถ้าจะไปเลยก็ไปเลยนะ
ไปก็ไปเลย
โอ้คำนี้โคตรเครียดบอกเลยโคตรเครียด
เรื่องของคุณแล้วไปก็ไปดิ
คุณพาของคุณมาแล้วก็ให้เขาไปอยู่ด้วยกัน แล้วผมจะไปปั่นกับคุณ ไปไตรกีฬาวิ่ง
กินนอนดูหนัง
เอ้ยมันนี่เขาเรียกว่าไตชิว
อะไรอะไรเธอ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 
เอ้ยหมวกดีนะ หมวกดีนะหมวก
สมองสมอง
อ๋อปั่นจักรยานท่าปั่นท่าปั่นอ๋อ
อะไรเนี่ยกลางอายเขา
ช่วงสำคัญที่สุดแฟชั่น แฟชั่นของการแต่งตัวจักรยาน อันนี้เราจะโยนเรื่องเสื้อกับพวกกางเกงออกไปก่อน เพราะว่าที่นี่ของเขาค่อนข้างน้อย เพราะยังไม่ได้เอาเข้ามา แต่หมวกเนี่ยยังไง
อันนี้เรียกว่าเป็นแฟชั่นด้วยแล้วก็เป็น safety ด้วย
อืม
ซึ่งจำเป็นมากๆทุกคนที่ขี่จักรยานก็ต้องมี
อืม ดูราคา ดูราคาก่อนอย่างแรกแปดพันลดจากหมื่นสาม
อ่าดีไซน์ของเขาอันนี้ใช่ป่ะมีความแบบ
เอ้ย
ปรับหลังได้
อ่าปรับหลังได้อยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่ามิฟทรงอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้คุณระบายลมได้ดีหน่อยรูมันเยอะมากๆ
อืม
แต่ว่าคำว่าระบายลมดีมันก็ต้านลมเยอะนิดนึงเพราะว่าจะมีลมเข้าไปดึงหัวคุณนิดนึง
อืม
แต่ถามว่าในการปั่นจริงๆอ่ะไม่ได้รู้สึก เพราะเราไม่ได้ขี่เป็นร้อยที่มันจะแบบอะไรอย่างนั้น
อ่า อืม
มีแบบอยากได้ความลู่ลมมากๆ มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งอย่างนี้
เอเลี่ยน
slope ลมหน่อย แต่ร้อนกว่า เพราะว่าลมเข้าได้น้อยกว่า
อ่าลองใส่
อันนี้น่าจะเล็กไปไหม
เล็กนิดนึง ไอหมวกห้าร้อยที่เราซื้อมาทำไมไม่เป็นอย่างนี้วะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอ่ะมันก็จะจะแตกต่างกันอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วก็หน้าตาบ้างคุณภาพบ้าง แล้วก็การใช้สอยบ้าง เราต้องเลือกว่าเราชอบแบบไหนก่อน เดี๋ยวรอดูไอ้นี่
ได้ค่ะเดี๋ยวต้องรอดูเขาเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วคนเนี้ย
ได้แล้วเดี๋ยวว่าแบบแต่งแต่งเต็มไปไปปั่น
แล้วหมวกรุ่นนี้มันใช้ยังไงอ่ะไอหมวกรุ่นเนี้ย
นี่แหละเขานี่ไงบังลมคุณครอบด้านนี้
เออครอบด้านใน
ฮัลโหล
เออ
ฟันดาบปะล่ะไม่ใช่โอ้
ไม่ใช่หมวก
สรีระแต่ละคนใช่ป่ะก็จะระดับการยืดการก้มอะไรเงี้ยก็ไม่เหมือนกันความยาวช่วงขาหรืออะไรอ่ะต้องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นไหนบ้างเพื่อให้เหมาะกับร่างกายคุณถึงแม้ว่าจะสูงเท่ากันเลยนะช่วงขาก็ยาวไม่เท่ากันแขนก็ยาวไม่เท่ากันมันมีผลเพราะว่าตอนไปขี่อ่ะเราขี่นานใช่ป่ะเราจับอยู่กับมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม อืม อ๋อ
อ่ะกล้ามเนื้อมันก็มันก็ผิดหมด
เชิญ
กึ๊บ
จะเป็นตัวไซส์หนึ่งสี่สามค่ะ
อันนี้คือวัดอะไรอะคะ
เป็นวัดตัวเบาะนั่งค่ะ เป็นตรงกระดูกก้นที่ใช้นั่งเบาะอะค่ะ ควรจะนั่งให้มันพอดี
อันนี้กว้าง
อันนี้จะกว้างไป
หนึ่งสี่สามก็จะแคบเข้าหน่อยเพราะว่ากระดูกอะจะกดลงตรงนี้
ใช่
พอดี
พอดี
อันนี้อะไรนะคะ
วัดช่วงขาค่ะ
วัดช่วงขา
ใช่
เรานัดคิวมาได้ไหมฮะวันหลัง
อันนี้ผมจะวัดสามจุดนะครับพี่สะโพกหัวเข่าแล้วก็ข้อเท้าทั้งสองข้าง
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ยืนรบกวนพี่ยืนกอดอกนะครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันก็จะแนะนำให้เป็นไซส์ สี่สิบเก้า ครับ ใช้รถ สี่สิบเก้า หลักอางดึงเท่านี้
โอ้
เฮ้ยเป๊ะเลยว่ะ
เฮ้ยเข้ากันเลย
เอาคุณก็ขับของผมได้ดิ
เป๊ะ
ได้เลยใช่เลยโดนยึดแล้ว
ใช่
ไม่ไม่แสดงว่าอย่างเงี้ยคุณมีรถสองคันได้เลย
เฮ้ย
เพราะคุณใช้พร้อมกันได้
ใส่ไว้ใส่ไว้เข้ากันเป๊ะถูกปะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ช่างเต๋อ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณช่างเต๋อค่ะ
ถ้าไม่มีพี่เต๋อวันนี้ก็ไม่ได้วัดกูบอกเลย
ไม่ได้
สองคนเนี้ยไซส์เดียวกันเป๊ะ
ปั่นด้วยกัน
เราก็เป็นพวกมือใหม่นะเราก็แนะนำให้ซื้อมือสองก่อนมันรู้รู้ไซส์ก่อนรู้ไซส์แล้วไปหาในกลุ่มต่างๆ
มาเปลี่ยน
Facebook หรืออะไรอย่างงี้
ทั้งหมดทั้งมวลที่จะพูดนะคะก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยจะกลายมาเป็นของหนูนา ส่วนพี่จูเนี่ยจะไปซื้อใหม่ราคาสี่แสน
ฮ่าฮ่าฮ่าในเลขห้ามีน้ำตาอยู่
Hurting in my soul, shaking through my core, left me in the cold. Chained to what I know, drifter on the road, take it where I go. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow, wind into myself. Away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face the now.
เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ซื้อจักรยานเสียตังค์แล้วสบายใจ <laughs> เออก็เป็นอีกหนึ่ง gadget แหละ คือรู้สึกว่าก็เราชอบนะครับ อยากทดลองกับมัน แล้วก็คือเมื่อกี้พี่เต้กับพี่ชาวเขาก็บอกมาแล้วว่าจักรยานรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเป็นรุ่นที่ตลาดค่อนข้างนิยม คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกปั่นแล้วเราไม่ happy แล้วอยากจะขายต่อ มันก็มีคนมาซื้อเลยทันทีก็เลยคิดว่าแบบโอเคมันเหมือนเหมือนเราได้มาทดลองในการใช้ว่าเราชอบจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะผมใครที่มีความเห็นยังไงหรือว่าชื่นชอบอะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ